ผมจะมาเน้นในส่วนของเครื่องล้างจาน เดี๋ยวนี้เครื่องล้างจานเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะมีเข้าบ้าน แล้วก็หลาย ๆ บ้านควรจะมีแล้ว เพราะว่าหนึ่งก็คือจะได้เรื่องของความสะอาดที่สะอาดแน่นอนนะครับ แบคทีเรียไม่เกาะนะ แล้วก็เรื่องของเวลาที่เหลือ ๆ หลังจากเราเอาภาชนะเนี่ยเข้าไปในเครื่องล้างจานเราก็สามารถที่ทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้อันขนาดเล็กนะครับ หรือขนาดเรียกว่าเป็นชิ้นละกันเขาจะเรียกว่าเป็นชิ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 22 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวข้าง ๆ ผมเลยเนี่ยนะจะเห็นชัดไหมเนาะครับ ตัวนี้นะ ของก็จะดีๆปึ๊บนะครับ ตัวนี้ผมเคยไลฟ์ไปแล้วแหละนะน้องร่วงมานะครับไลฟ์ไปแล้วแหละว่าเป็นเครื่องล้างจานที่ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับ ไม่ต้องติดตั้งก็ได้ เพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องล้างจานเองเนี่ยเขาจะมีสายต่อ 2 แบบนะครับ ให้เลือกนะ ให้เลือกเราตามถนัดเลยนะครับ ก็คือจะติดตั้งก็ได้ไม่ติดตั้งก็ได้ในส่วนของตัวนี้นะฮะจะมีสายน้ำเข้ามานะครับ ในกรณีที่เราอยากจะต่อตรงกับน้ำต่อตรงกับก๊อกน้ำนะครับ มีมาให้นะครับ สามารถจะต่อเหมือนเครื่องซักผ้าเลยก็คือใส่เกลียวหลังเครื่องนะครับ แล้วก็ต่ออีกด้านหนึ่งก็ต่อก๊อกน้ำนะครับ มีให้เลือกนะครับ หรือทางเลือกที่ 2 อันนี้สะดวกสบายสำหรับพื้นที่ที่จำกัดหรือพื้นที่ที่ว่าอุยก๊อกต่อนู่นต่อนี่ต่อเครื่องซักผ้าไปแล้วนะครับเราไม่เหลือเราไม่อยากต่อก๊อกพ่วงเพิ่มนะครับ กลัวจะแบบมันจะยุ่งยากใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใช้แบบเป็นเหยือกน้ำนี่นะเหยือกน้ำแบบนี้นะครับ เติมไปนะครับ แล้วก็ไปเติมด้านบนได้นะฮะไปเติมด้านบนได้นะจะมีตรงนี้ข้างบนเขาจะมีรูอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเติมน้ำได้เลยนะครับ ใช้น้ำล้างนะครับอยู่ที่ 5 ลิตรนะครับต่อการล้างหนึ่งครั้งเรียกว่าประหยัดน้ำด้วยนะครับ ก็สามารถจะเติมลงไปได้เลยนะครับตรงนี้นะขนาดกำลังพอดีนะครับล้างขวดนมได้ล้างจานได้ภาชนะได้นะครับ แต่กระทะก็ยังไม่ได้นะผมไม่แนะนำกระทะนะหรือหม้อเล็ก ๆ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเราก็จะมีตะกร้าด้วยนะครับตะกร้าด้วยในส่วนของการใช้ล้างผักผลไม้นะครับให้ดูก่อนนะตัวแรกนะครับ ที่เขาดีนะครับ ก็คือไม่ต้องติดตั้งก็ไม่ต้องติดตั้งหรือติดตั้งก็ได้นะครับ แล้วคุณประโยชน์ของเครื่องล้างจานที่ผมจะมาไลฟ์บ่อยๆก็คือว่าหนึ่งก็คือหนึ่งเวลาที่เรามีสมาชิกมาเยี่ยมที่บ้าน มีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านบางทีเราก็มาต้องมายืนล้างจานนะครับ หรือว่าตอนปาร์ตี้อยู่หรือตอนกินสังสรรค์กินทานข้าวกันอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการที่แบบบางทีเขาจบปาร์ตี้ไปแล้วแล้วรอพรุ่งนี้มาล้างเนี่ยมันก็รู้สึกว่าบางทีจานจำนวนจานจำนวนชามมันเยอะนะครับ แล้วก็เราต้องมาสัมผัสสารเคมีที่ตกค้างกับภาชนะ เช่นฟองน้ำอาจจะมีน้ำยาใช่ไหมเราก็ต้องมานั่งล้างจานแล้วก็ภาชนะบางทีก็จะมีน้ำยาตกค้างอยู่ หรือว่าการใช้น้ำที่มากสำหรับการล้างจานนะครับ ก็ทำให้เราสิ้นเปลืองน้ำโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าบางท่านก็อาจจะเปิดน้ำให้ไหลผ่านภาชนะไปเพื่อให้ล้างง่ายขึ้นเวลาล้างจะได้รวดเร็วขึ้นใช่ไหมมันก็จะมีการเปลืองน้ำเข้ามาตรงนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ
ฝากกดติดตามร้านค้า
และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้าน Sinsiamplus นะคะ